พื้นดวงของคนวันพฤหัสนะคะคุณเป็นคนที่ บริวารเด่นเด่นเรื่องบริวารเกิดมาคือคุณจะเด่นเรื่องบริวารเด่นยังไงสมมุตินะคะถ้าคุณจะรู้สึกแย่คุณจะรู้สึกแย่เพราะบริวาร ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ จะเกี่ยวข้องกับบริวารหมดเลยนะคะเพราะบริวารเด่นคนวันพฤหัสแต่ถ้าคุณจะรวยจะดีจะมั่งจะมีจะสีจะสุขหรือจะอะไรก็ตามก็เกิดจากบริวารเช่นเดียวกันอาจจะเกิดจากพ่อแม่ให้ทรัพย์ให้มรดกอาจจะเกิดจากสามีให้เงินใช้ทุกเดือนอาจจะเกิดจากลูกดีให้เงินทุกเดือนหรืออาจจะเกิดจาก อะไรเงี้ยค่ะคือเกี่ยวข้องกับบริวารคนวันพฤหัสนะคะ บริวารนำทรัพย์ค่ะคนวันพฤหัสแต่อย่างที่บอกพอตกบริวารมันไม่ใช่แค่บริวารด้านดีไงมันก็จะมีบริวารในด้านแย่ด้วยอย่างเช่นคุณจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของบริวารค่ะคุณจะทำไมตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบริวารวะเรื่องลูกน้องเรื่องสามีเรื่องพ่อแม่เรื่องลูกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าคนวันพฤหัสดวงจะเกี่ยวพันกับบริวารนะคะทีนี้เลขที่คนวันพฤหัสไม่ควรใช้เลขเดียวเลยค่ะเลข7คุณเลี่ยงได้เลี่ยงเลย นะคะเลี่ยงเลข7เลยโอเคนะคะแต่เลขที่คุณควรใช้คือ1 2และ6 1 2และ6นะคะจะเลือกใช้เลขอะไรก็ได้ครูแล้วเอาเลขไปใช้ทำอะไรวันหนึ่งเขาจะมีเลขให้คุณเลือกวันหนึ่งมันจะมีบางอย่างที่ต้องให้คุณเลือกเอ้ย จะซื้อรถ7คันอุ้ยไม่เอาดีกว่าเขาบอกว่าการซื้อรถ7คันเลข7ไม่ดีกับฉันฉันซื้อคันเดียวอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายๆอย่างมาให้คุณเลือกมาให้คุณคิดหรือ เฮ้ยวันนี้ฉัน จะทำบุญลงท้ายด้วย1 1 1 1 1เฮ้ย111 บาทหรือทำบุญ126 บาททุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะนั่นแสดงว่าเลขอะค่ะเลขที่มันเป็นมงคลมันอยู่กับคุณตลอดอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเนาะแต่ห้ามมีเลขที่ไม่ถูกโฉลกอย่างเช่นห้าม76นะ7เลขไม่ดีไม่ใช้แบบเนี้ยนะคะนี่แหละเป็นการเอาตัวเลขมาใช้ให้ถูกต้อง สมมติว่าคุณมีบ้านเลขที่7หรือโอ้โหชีวิตหนูเกี่ยวพันกับ7ตลอดเลยทั้งที่คนวันพฤหัสห้ามเกี่ยวข้องกับ7สิ่งที่จะช่วยคุณได้ปัดเป่าได้เป็นรูปหนูแต่ต้องมีขลิบทองนะคะหรือที่เขาเรียกว่าหนูมุสิกะ เป็นหนูของ องค์พระพิฆเนศหรือเปล่าถ้ากูจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้เคยลึกซึ้งนะคะหนูมุสิกะแต่ไม่ต้องเรียกยากหรอกค่ะเรียกว่าหนูขลิบทองคู่ก็พอขายอยู่ที่ร้านขายสังฆทานร้านขายของจุกจิกเอาง่ายสุด Shopee Lazada ค่ะคู่ละ9 บาทคู่ละ99 บาทมีหมดเลยค่ะคู่เล็กๆค่ะเอามาพกเอามาไว้นะคะมันจะมีขลิบเงินกับขลิบทอง เลือกหนูขลิบทองนะคะ1คู่โอเคนะคะ